กิน กิน กิน
กินตอนค่ำมาตอนบ่ายๆ ก็ได้นะ
มาเนมแล้วเนี่ย เอาโตใหญ่กว่าโตหั้นจักโตได้นะ เอา
มันปลาบู่จะละบ้วนน่ะ เอาสองแม่ลูกใส่ไป อันในป่าจะมีหาลูกแบบปูก็ละ เงียบจะได้แฮะ สองแม่ลูกก็เจ๊
ไว้มาบ่ไปตลาดติล่ะ เอาแม่ กินเอาแม่ <laughs> กินเอาแม่ หิวข้าวแล้วดิเนี่ย <laughs> เอ๊ะ สมัวหันกล้องหลบอีกเนาะ เออ มัน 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 มัน
โอ้ย พลอยพ่อแม่
คันเบ็ดก็สั้นนะ เมตรเดียวนึง
เหนียว จะไม่ได้ไปหาเบ็ดไหมอีกสักบอก
เออ ตัด ตัด ตัดออก
บ่ละ ไปป้าหอยแก้นไป เอาห้วยโป่งมันสั้น ห้วยโป่งอะ
เหรอ
เออ
โอ้ สันเพิ่นก็ยังติดได้นะ
โอ้ บ่ละ
โอ้
เออ คนไปล่างก็หามุ้งท่านแล้ว
คนดีๆ ไปนั่งเทิงอยู่ล่างคนแล้ว
เออ ตัวขึ้นสูงไหนก็ลอยลง ลง พลอยเบ็ดลากกันเลย
เอานำ นำ นำ บรรยากาศดีกว่าอีก
จังบ่ต้องเปลืองพัดลม ลม เปลืองพัดลมนะ
ลมก็ลมธรรมชาติ
เอ็นพอยแล้วมันเนี่ย ตรงแล้วมันเนี่ย
ลงบันไดก็บ่กินแล้วทีนี้ บางเทื่อปลามันก็แอบตาฝั่งกว่า
เนี่ยมันก็ดิ้น เอ้า ดังๆ อยู่นะ
แข่งกันเบิ่งด้วย ห้าคันท่อกันนะ
โอ้ สู้กันเหรอ มันดึงเอา ดึงเอานะ
ห้าคัน เอาขึ้นตุ๊กติดคันเดียวก็บางเทื่อ ติด หลายคันใส่เหยื่อบ่ทัน
บ่แม่น ทั้งเหยื่อเหมย เหยื่อเฮากันซั่นนะ
ถ้าเวลาปลาตอดรอดทิ่มเลย
ใช่
เอาคันเดียว ทีแรกเนี่ยลงอยู่สามคันสี่คันนะ
เอาปลาเข้า
ถ้าเหยื่อขี้วงแก่ไปอยู่กับเหยื่อหำนี่ อย่าไปอยู่ใกล้ ปลาบ่เข้า
เอายังบ่เข้า นี่เอาลงขี้วงแก่สองตัว
เออ
เอาหำคันเดียว
โอ้ย บ่
เอาลงแช่ไว้
ตาย ตายกูวะ
เอาลงแช่ไว้
ถ้าเล่นขี้วงแก่นี่ต้องหามุ้งไปมุ้งไม้ละ
อยู่นำกันคือเขาซะนะ นี่เอาขี้วงแก่ลงสอง เอาหำลง
ได้อีกเด้ ไปอย่างเนาะ อุ้ย อู้ นี่ก็แม่น มันผู้
นะ ตัวน้อยๆ ก็มาติดเบ็ดนะนะ
เอา ปลาคือกัน โดดอีกจักหน่อยก็ฮึบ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  ยกบ่ทันนี่นะ ยายนี่เต็มแล้ววะเนี่ย
ดึงก็ไปถึง
เอ้ย เอ้ย โอ้ จะได้เพิ่มอยู่
หน่อยเดียว
โอ้ มื้อนี้กับไอ้กระติกน้อยเหรอ
มันดึงไปแต่ความที่ว่าแล่นกินนึง บ่ทันเห็น มันเนี่ย ปลาหลุดนี่นะเขาเนี่ยไปอีกจ้ะ มันได้หลายตัวเติบอยู่ ปลาหลุด
นี่นะ
เอาปลาหลุดกันไปเอาปลา น้องปลาหลุดกัน อยู่มือดิ
เยี่ยมเลย
ฝีมือคนละชั้นกันแล้ว
เอ้า ดึงมาหนึ่งนะ ดึงมาที่
บ่
มันปลาปลาเข็งสิ ปลาเข็งเอา
ดึงจูดกับปลาหลดนะ
แต่มันถอดเงี่ยนี่ ย่านแม่นปลาหลด ที่มันถอดเงี่ยไปเบิดนะ ตามกินถอดเงี่ยมันเป็น เป็นไส้เยอะๆ นะ ว่ามันปู ปู
ปูมันตอดยิบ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 อยู่
มันตอดดึงดูมันก็ขาด มันไม่ค่อยขาดคือปลา
ครับ
ปลาอันนี้ดึงลุกมัน ไม่ได้เบอร์โทรยายด้วย ไม่ได้ถามยายไม่กินหรือเปล่า ไม่ได้ไปซื้อนี่
เหรอ
เออ
ตั้งแต่มื้อผมไปมื้อนั้นน่ะ
เออ รถลูกต่ำกัน เลยตั้งแต่วันที่ 6
ครับ
ไม่ได้ไป พอดีเมื่อวานนี้ มึงหันบ่ได้มา หันก็บ่ได้มา เมื่อวานนี้ลูกจ้างอยู่ก็มาแม่ มื้อนี้พอดีไปโรงพัก เอารถ ไปเอารถออก
อ๋อ
เอารถไปโรงพัก
ครับ
ไปเลยตั้ง 3 โมง เกือบ 4 โมง เอารถออกไป มันเป็นคุยกัน เอารถออก ไปเอารถออกซ่อม
สิบ่ได้ไปกินข้าว ค่อยออกมาใหม่ทีเนี่ย ถึงหิวแล้วเหรอ หิวเร็วได้เอาไหมเนี่ย อยู่ไกลบ้านถึง ไปห้วยโป่งบ่ใช่หิวเด้
กินเลย
เอ้า ตัวใหญ่ๆ จากตัวเลยนะ ตัวสองตัวสามตัวก็ว่าไป
วานนี้ได้ 14 ตัว
นี่ นี่ นี่ต้องได้หลายกว่าเมื่อวาน
วานนี้ได้ 14 ตัว มีแต่ปลาหลดอ้วนดิ
ปลาอย่างบน
ปลาบูปลา ปลาบูปลาเข็ง
ปลาอย่างนั้น ปูแล้วอะ ดึงเข้า ดึงเข้านะ
แม่ตัวก็กินไปเลยนะ มันกินเอียนะมันก็ กินทอดเงี้ยไหมล่ะ ปลาหลด กินซิวเลีย มันปลาหลดกินทอดเงี้ย
กินทอดเงี้ยเบิดน้ำ
กินทอด ทอดปลาหลด อยากกินโตมัน บอกมากิน
มา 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 มา
โตแล้ววะ เอา เอาลง
นี่ เอาไปอันนั้นละ เอาเถอะแม่
ยากใส่หลาย ปูก็
ปูแล้ว กินบ่ดึง บ่ทันจักหน่อย
ปูแล้ว ปูปลา
มันได้ตัวใหญ่เด้อ
ปลาไหลนะ คนก็ละ กินเด้อ ตัวนี้ใหญ่เด้อ ว้าว ตัวนี้ตัว
เนาะ
ตัวนี้ ตกมาดินตกใกล้กันแล้วมันดึงขึ้นมา โอ้ ไม่ตัวเดียว ฝนตก มีฝนก็ตกอีก
เอาตัวแฮมๆ จักตัวเด้อ
โดนมากเลยนะ
บ่ คันที่มันลากนะ เอาปลา แน่ <laughs> พอดีเลย จับกล้องได้ <laughs> กล้องจับภาพได้พอดีเลย
มันนี่เขาบ่ดึงเนี่ย เนี่ย ดึง เปลี่ยนกันดึง นับ 1 มาถึง 10 เด้อ นี่ก็ได้ ตั้งแต่ 1 มาถึง 10 ยัง
นี่ มาแล้ว
เห็นคนหลาย เห็นคนหลาย
คนหลาย
คนหลายกว่าปลา
เนี่ยก็ไปเลี้ยงไว้โดนหลาย อันบ่ได้โดนหลายก็เหี่ยว อันจ่อยจักแยง
กล้องคดให้นะ เดี๋ยวตัว
แม่จ่อยเบิดแล้วเด้อ
เป็นหยัง
ปลาหยัง ปลาค่อดิ
ปลาค่อ
มันเล่นกิน มันปลาค่อมันมีลูกมันอยู่ไง ว่ามันกินผักบุ้ง อุ้ย หยังล่ะ
ปู
ปูติ
มันติดคือปูเลย
โอ้
มันติด
จ้าเนาะ
นี่เขาก็ตอบ บายแล้วติ บายแล้ว บ่ได้ดึงอะ บ่รู้คือกัน บ่อยากเข้ากล้องหรอกวะ พอสิได้แต่ละตัว
ยืนสูงหลายเห็นโตคนบ่กินติ ครับ
มากินหน่อยค่ะ เอามากินหน่อยดิ ดึงไปเด้ วางหาสองตัวเด้ ตัวสิมาอีก
ดิ้นเลยเด้นะ <laughs> ดิ้นลมก็
ยิ้มเนี่ย เนี่ยของเก่าหลายมันก็เลยเบื่อจิ
มันจะกินหยัง
โอ๊ย
อาหารแฮมคืนบ่กินติ
เออ
ได้กินอาหารไหม
อาหารแรมคืนมันบ่กินอ่ะ เสียงตุ๊กของฮับแล้วติ ฮับไว้อ่ะ มาแล้วเหรอ อ๋อ บ่แม่นดอก ไป เขาว่าบ่าย 3 กับบ่าย 3 น่ะ
มากระซังเลย เฮาบ่ไป
ไปถามเดี๋ยวละว่าเข้าเวรจักโมงอะ แล้วก็เลยถาม
นี่ตอดละ ปลายังตอดละ
เหยื่อแรกเลย ตกน้ำหัวไปยัง ป๊าด เบะลง
ตอดละ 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 โอ้ย ยังบ่คัก ยันนี่เป็นปูนล่ะ กินแล้วมันบ่ลาก
บ่ลาก ก็ต้องลากลง บุก นี่ โอ้ย
เงียบๆ เฮ้ย
ติด
ปลาเนาะ
ปูหรือปลาอยู่วะ มันปูหรือปลาวะ
น่าสิเป็นปลานะ ลากออกไปอะ เอา เริ่มมาแล้ว เอา ลก ได้ยกกันเบิดทุกคนแล้ว เอา
เอาใหม่ เอา ลองดิ เอา เอา
ถึงนี่ตัวหน้า
บ่คือว่า เดี๋ยว ลากลงมาตรงนี้ เติมกันนิดหน่อย ปลาเข็งปลา
เข็งนะ ปลาเข็ง ปลาสร้อย ปลาสร้อย ปลาขะแยง <laughs> บ่ครับ บ่ปลาขะแยงก็ปลาหลด
กินแล้วมันด้วยปลา ปลาบูด้วย นี่ อาย
ตรงไหนก็ปวดตา เนม เนม เป็นจูดตรงกันนะ ปลาน้อยถึง เอา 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 เอาไหม คือปลาหลด โอ้ ลากเข้าฝั่งนั่นนะ ปู ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนะ กันได้ก็ได้ เอา เอา กิน กิน เอา
กินเลย กินแล้ว กินแล้ว
มา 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 เอา เอา อีก 4 นาที เอา เอา อีก 3 นาที เอา
เดี๋ยว นี่ยังไม่ตอดเลย เดี๋ยวที่ตอด
มิด มิดอิงติง ทางเนี้ย
มิดอิงติงเลยเนี่ย ถ้าตอดอีกหน่อยได้เหรอ เงียบกับเพียนให้แล้วก็มิดจริงๆ เงียบเลยเนี่ย
เอา อีก 2 นาที เอา มา มา กิน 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 นี่ยันจะเป็น นี่ยันจะเป็นปูเด้อเนี่ย
ปูกับปู จะดึงปูให้ดู เอ๊ะ ไปหน้าไปหลังยังบ่ บ่ปูกับปลา บ่ปลากับปูแล้วปะ
โอ้ ได้แล้วทางนั้นน่ะ
เฮ็ด ฟังหน่อยเดียว มันจะกิน
เอา สุดๆ
ชั่วโมงละโตก็บ่ได้ นั่งเล่น ชมบรรยากาศ นั่งเล่น ได้บ่ได้ก็นั่งไป มันจริงๆ เลย
อันหลักเลย นั่น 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 ไปยัง โอ้ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ เอาให้อยู่เด้อ ลากพลอยบ่จม
นี่แหละ หามันเห็นตัวใหญ่ไหน
แม่นหาเป็นใหญ่หลาย
บ่ได้จ้อย โอ้
โอ้ มันปิ้นอยู่เนาะ มันบ่ได้ปิ้น มันบ่ได้ปิ้นที่ มันปิ้นเนาะ
มันดีกว่าขี้ไส้เดือนอีก ไม่ใช่เหนียว ไม่ใช่หยาง มันแห้งนึงอะ มันเลี้ยงไว้น่ะ
มันคือมันลากขนาดนะ อันที่สองทางนั้นน่ะ
แต่กลัวมันเบา ขนาดอันนี้มันยังไม่กินเลย เออ เอามากองไว้พุ่นเอาไว้ ค่อยปน